พระในบ้านกราบไหว้ทุกวัน ประเสริฐนักแล จัดอาหาร ล้วนชั้นเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งเวลาทรัพย์สินนั้น หวังผลบุญ หนุนนำค้ำชีวัน พระได้ฉันของดีกันทุกวันไป พระแท้แท้ พ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจาน คุณเคยตักให้ท่านมั๊ย ท่านกินอยู่ หลับนอนกันอย่างไร แค่โทรไป วันละครั้งยังไม่มี รีบเถอะครับ ให้ทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ได้ค้ำชู ได้กตัญญู ได้กะตะเวที บุญมากมี ล้วนเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อให้ตัก บาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โต มหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว